สวัสดีค่ะ Topsibian สัตว์โลกต่างมีการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันไป แต่หากพวกมันเกิดปัญหาในการใช้ชีวิตขึ้นมาล่ะ จะเป็นอย่างไร ก็เดือดร้อนหนัก จนต้องขอความช่วยเหลือจากมนุษย์ และกลายเป็นโมเมนต์ซาบซึ้งกินใจอย่างที่เห็น จะมีใครยื่นมือช่วยเหลือพวกมันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย เรามี TopSib Box โฉมใหม่ ให้คุณอร่อยจุใจในปริมาณที่เพิ่มขึ้นกว่าเดิม มีขนมใหม่ๆ รสชาติอร่อยๆเพียบ เช่น คริสช็อกโก้ ลูกอม ดี ไอ วาย คิทแคทรสชาติใหม่ และอื่นๆอีกมากมาย yum Enjoy และแชร์กับเพื่อนหรือคนที่คุณรักได้มากขึ้น มาเลย สั่งซื้อกล่องของเราผ่าน ไลน์ แอด at topsib at topsib at topsib ลิงก์ใต้ description กวางน้อยติดรั้วกั้น เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่ฟาร์มแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษ เมื่อเจ้าของฟาร์มเจอกวางน้อยแสนซนตัวหนึ่งกำลังเดือดร้อน เพราะเขาของมันดันติดอยู่ในเชือกที่ขึงเอาไว้เป็นรั้ว งานนี้ฮีโร่ทั้งสองจึงต้องรีบเข้าช่วยเหลือโดยใช้คีมตัดเชือกออก แต่ด้วยความที่เชือกกั้นรั้วรัดแน่นเอามากๆ เลยต้องใช้เวลานาน และทุลักทุเลพอสมควร สุดท้าย พวกเขาก็สามารถตัดเชือกออกได้ในที่สุด และกวางน้อยแสนซนตัวนี้ก็รีบวิ่งแจ้นกลับไปยังป่าดังเดิม เย้ ดีใจด้วยนะเจ้ากวางน้อย ช่วยเหลือแมวเหมียว ใครเป็นทาสแมว คงรู้วีรกรรมความซนของเจ้าเหมียวกันเป็นอย่างดี เหมือนในคลิปนี้ที่มีการช่วยเหลือเจ้าแมวสีดำตัวหนึ่ง ซึ่งติดแหงกอยู่ใต้สะพาน พลเมืองดีจึงนำกระมังกับไม้เกี่ยวลงไปรับน้องที่รอขอความช่วยเหลือ และดูเหมือนมันจะรู้งาน ยอมก้าวขาลงไปในนั้นให้เขาช่วยเหลือขึ้นมาได้สำเร็จ ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่ง เจ้าแมวอ้วนขึ้นไปบนหลังคาสูงและลงมาไม่ได้ ก็เลยมีคนใจดีใช้ไม้ผูกเชือกกับตะกร้ายื่นขึ้นไปรับน้อง แต่สงสัยน้ำหนักจะเยอะไปหน่อย ตะกร้าก็เลยแอบเป๋ไปอย่างที่เห็น แหม เกือบดีแล้วเชียวนะนุช ป้อนน้ำกวางมูส เรื่องนี้อาจดูธรรมดาสำหรับใครหลายๆคน โดยเฉพาะในสวนสัตว์ที่มักจะมีการให้อาหารเหล่าสัตว์หลากสายพันธุ์กันอย่างมากมาย แต่หากสัตว์ตัวนั้นกำลังลำบากขึ้นมาล่ะ จะทำอย่างไร อย่างเช่น กวางมูสที่น่าสงสารตัวนี้ คาดว่าคงจะกระหายน้ำมาก สภาพนี้หิวโซไร้เรี่ยวแรง โชคดีที่หนุ่มใจดีแวะผ่านมา จึงนำน้ำดื่มที่พกติดตัวมาป้อนให้ ดูสิคะ ดื่มอักๆเลย แหม แอดเห็นแล้วรู้สึกดีต่อใจ อิ่มบุญแทนจริงๆค่ะ เจ้าตูบติดกรงช่วงน้ำท่วม คลิปนี้ถึงกับเป็นไวรัลเลยทีเดียว เมื่อมีคนอัปโหลดเหตุการณ์เจ้าหน้าที่รายหนึ่งในนอร์ทแคโรไลนา เดินเข้าไปช่วยเหลือสุนัขที่ติดอยู่ในกรง ซึ่งในนั้นมีน้ำท่วมค่อนข้างสูง จากเหตุการณ์พายุเฮอริเคนฟลอเรนซ์พัดถล่ม เหล่าน้องตูบส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือกันเต็มที่ ตะเกียกตะกายขึ้นที่สูงหวังเอาตัวรอด โชคดีที่มีฮีโร่คนนี้ เลยช่วยน้องหมาที่น่าสงสารออกมาได้อย่างปลอดภัย ทำดีขนาดนี้ ชาวเน็ตอย่างเราจะรออะไร ปรบมือสิคะทุกคน ช่วยฉลามวาฬกลับสู่ทะเล ในการหาปลาของชาวประมง บ่อยครั้งที่จะได้ตัวอะไรแปลกๆติดมาด้วย เหมือนเหตุการณ์ฉลามวาฬตัวหนึ่งดันไปติดอยู่ในแหอวนของกลุ่มชาวประมงในโอมาน ทำเอาชาวบ้านที่พบเห็นต่างรีบเข้ามาช่วยเหลือน้องให้กลับสู่ท้องทะเลได้อีกครั้ง แต่ด้วยน้ำหนักตัวที่มากเกินไป เลยต้องใช้รถกระบะในการช่วยลากมันลงสู่ทะเล ไม่นาน ร่างของมันก็สัมผัสกับน้ำ เป็นอันว่าได้กลับบ้านแล้วนะ เต่าติดทุ่น หนึ่งในสัตว์ที่มีอายุยืนอย่างเต่าทะเลนั้น ถือว่ามีความสำคัญกับธรรมชาติเป็นอย่างมาก ซึ่งหากเกิดอันตรายขึ้น โดยเฉพาะจากฝีมือของมนุษย์นั้น คงแย่แน่ๆ เหมือนอย่างเจ้าตัวนี้ที่ไปติดกับทุ่น เลยทำให้ว่ายน้ำลำบาก โชคดีที่พวกเขาเหล่านี้ไปเจอก่อน เลยใช้มีดมันตัดเชือกออก ทุลักทุเลหน่อย แต่ก็ได้ผลเกินคาด สามารถส่งแขกกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย แพะภูเขาตกลงในหลุมน้ำแข็ง เหตุการณ์ไม่คาดคิดอาจเกิดขึ้นได้ทุกที่บนโลก โดยเฉพาะพื้นที่อากาศหนาวเย็นเป็นน้ำแข็ง อย่างเจ้าแพะภูเขาตัวนี้ ไม่รู้เรื่องเป็นไงมาไง แต่ดันไปตกหลุมน้ำแข็งลอยคอตุ๊บป่องอยู่อย่างนั้น บังเอิญแถวนั้นมีฮีโร่ชาวมนุษย์อยู่ เลยเข้าไปช่วยเหลือ ด้วยการนำตัวขึ้นมาบนเรือ พร้อมกับพาไปยังที่พักเพื่อให้ความอบอุ่น หลังจากนั้นเมื่อน้องอาการดีขึ้น ทันทีที่นำมาปล่อยไว้หน้าที่พัก มันก็รีบวิ่งแจ้นกลับเข้าไปในป่าเช่นเดิม สงสัยจะเข็ดไปอีกนาน ช่วยวัวจากหลุม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลงไปยังไงกันล่ะเนี่ย กับน้องวัวแสนโชคร้าย ที่พาตัวเองตกลงไปติดแหงกในหลุมขนาดเล็ก ทางชาวบ้านที่รู้เข้าก็รีบเข้าไปช่วยเหลือกันจ้าละวัน แต่ด้วยขนาดหลุมที่เล็ก และตัวเจ้าวัวค่อนข้างใหญ่ ทำให้การช่วยเหลือเป็นไปด้วยความยากลำบาก ต้องคอยระวังไม่ให้มันเจ็บตัว หลังจากเตรียมการเสร็จ ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของรถช่วยยกตัวของมันขึ้นมาค่ะ ช่วยช้างตกบ่อน้ำ ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ว่าช้างกำลังเล่นน้ำ แต่มันตกน้ำนานถึงสามวันแล้ว แถมยังขึ้นมาไม่ไหวอีกต่างหาก แต่ยังดีที่มีคนมาพบเข้า เลยรีบระดมพลกันเข้ามาช่วยเหลือ แน่นอนว่าน้ำหนักเยอะเบอร์นี้ ประกอบกับดิ้นนานจนหมดแรง เลยทำให้การช่วยเหลือเป็นไปอย่างยากลำบาก สุดท้ายต้องใช้รถตักมาเคลียร์พื้นที่ปากบ่อ จนกระทั่งบ่อตื้นขึ้น และเจ้าช้างน้อยก็เดินขึ้นมาเองได้อย่างที่เห็น แอดว่านะ หลังจากนี้มันคงจะเข็ดกับบ่อน้ำไปอีกนานแน่ๆ เสือโคร่งติดกับดัก แม้ว่าเสือจะเป็นสัตว์อันตราย แต่ก็ใช่ว่าจะพลาดไม่เป็น เหมือนอย่างลูกเสือโคร่งไซบีเรียตัวนี้ ไม่รู้ไปทำยังไง ถึงร่วงตกไปในกับดักที่มีคนสร้างเอาไว้ โชคดีที่มีคนผ่านมา เลยกะว่าจะช่วยมันขึ้นมา แต่ด้วยความดุร้ายของเจ้าเหมียวยักษ์ จึงต้องใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่นานกว่าจะยอมสงบลง และพาออกมาจากกับดักจนได้ค่ะ ขู่เก่งขนาดนี้ แอดว่าคงปลอดภัยหายห่วงแหละ ช่วยวาฬเกยตื้น เรื่องนี้เป็นไงมาไงไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคือบนชายหาดแห่งหนึ่งในสเปน มีวาฬมิงมาเกยตื้นสภาพอ่อนแรง นอนนิ่ง ทำให้คนที่ไปพบต่างรีบเร่งให้ความช่วยเหลือ ด้วยการนำน้ำมาราดลงบนตัว แต่หลังจากอาสาสมัครทั้งหมดพยายามช่วยเหลือมานานกว่า สิบเอ็ด ชั่วโมง สุดท้ายเจ้าวาฬก็ไม่ขอไปต่อ และจากไปอย่างสงบ น้องคงพยายามเต็มที่แล้วล่ะเนอะ ปากนกพิราบติดบนหลังคา เพราะความหิวเป็นเหตุสังเกตได้ เลยทำให้เจ้านกพิราบเผลอจิกเข้าไปตรงมุมของหลังคาบ้านหลังหนึ่ง และมีสภาพอย่างที่เห็น ทางเจ้าของบ้านเลยต้องเอาบันไดมาเพื่อปีนขึ้นไปพามันลงมา ซึ่งเจ้านกก็คงรู้งาน หรือไม่ก็กำลังมึนอยู่ เลยยอมอยู่นิ่งๆให้เขาพาลงมา และทำการช่วยเหลือต่อไปค่ะ ปั๊มหัวใจให้กระรอก ขึ้นชื่อว่าสัตว์ร่วมโลกก็ย่อมมีความสำคัญที่เหมือนเหมือนกัน โดยเฉพาะสัตว์ตัวเล็กๆ เหมือนอย่างคลิปนี้ ที่โชว์เหตุการณ์กระรอกน้อยตัวหนึ่งได้ฮีโร่ผู้ใจบุญช่วยปั๊มหัวใจให้ หลังจากพบว่ามันจมน้ำที่หนาวเย็น ด้วยความพยายามของชาวมนุษย์ ในที่สุดกระรอกขนดกก็ค่อยๆลืมตา ฟื้นคืนสติ และเคลื่อนไหวได้อย่างที่เห็น สุดยอด แอดดูแล้วก็โล่งใจแทนเลยนะเนี่ย ช่วยนกติดสายเบ็ดตกปลา เหตุการณ์นี้อาจเรียกว่าจังหวะและเวลาเกิดขึ้นพอดิบพอดีเป๊ะ เมื่อนักตกปลาคนหนึ่งกำลังล่องเรือไปทำภารกิจกลางแม่น้ำ ในขณะที่พายเรืออยู่นั้น ก็พบกับนกตัวหนึ่งที่ไปติดกับสายเบ็ดริมแม่น้ำ เขาเลยรีบเข้าไปช่วย ด้วยการนำกรรไกรมาตัด ไม่นานนกตัวนี้ก็หลุดออกจากพันธนาการ และรีบชิ่งไปอย่างรวดเร็ว แหม จะหันมาขอบคุณกันหน่อยก็ไม่ได้ หนีไปซะแล้ว นกนางนวลกับกระจกที่มองไม่เห็น สงสัยจะลืมว่าลงมาได้ยังไง สำหรับนกนางนวลสุดมึนตัวนี้ ที่บังเอิญตกลงไปในระเบียงบ้านของชายคนหนึ่ง ซึ่งชายเจ้าของบ้านทำทุกวิถีทางที่จะให้นกตัวนี้บินขึ้นไป แต่อาจด้วยบริเวณนั้นมีกระจกบังอยู่ เลยทำให้น้องงงว่าอ้าว ทำไมถึงออกไม่ได้สักที แน่นอน ชายคนดังกล่าวต้องมาช่วยมันออกไป แต่น่าเสียดายที่เขาไม่ได้บันทึกไว้ เลยอดเห็นภาพความน่าประทับใจไปค่ะ ช่วยหงส์ตัวติดกัน ใครเห็นก็คงงงกันเป็นแถบ นึกว่าโชคดีเจอหงส์สองหัว ที่ไหนได้ มันเป็นหงส์สองตัวที่ร่างติดกันนี่นา งานนี้ช่างภาพไปต้องรีบไปช่วย พาทั้งสองตัวเข้ามาริมฝั่ง และรีบแกะทั้งสองตัวให้แยกออกจากกัน แต่เรื่องราวนี้ยังคงเต็มไปด้วยคำถามว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากอะไรกันแน่ ซึ่งชาวเน็ตบางคนที่เห็นคลิปนี้ก็ตั้งข้อสันนิษฐานว่า น่าจะเกิดจากการต่อสู้ของหงส์ทั้งสองตัวนั่นเองค่ะ ช่วยเสือดาวจากบ่อน้ำ เรียกว่าทั้งอยากช่วยและกลัวในเวลาเดียวกัน เมื่อเสือดาวตัวหนึ่งพลัดตกลงไปในบ่อน้ำ ทำให้ชาวบ้านต้องหาวิธีช่วยเหลือแบบ safe ๆ ด้วยการนำเชือกผูกขาเตียงเชือกสานสี่มุมหย่อนลงไปให้ คาดว่าเจ้าเสือดาวก็คงจะรู้งานพอสมควร เลยยอมขึ้นมาบนเตียง ขณะที่ประชาชนคนดีก็ช่วยกันพามันขึ้นมา และแน่นอนว่าเมื่อถึงปากบ่อ มันก็รีบกระโดดออกแล้ววิ่งจากไปทันที ท่ามกลางความโล่งอกของชาวบ้านที่ลุ้นตัวโก่งเอาใจช่วยค่ะ ชูการ์ไรเดอร์ติดลวดหนาม จริงอยู่ที่ชูการ์ไรเดอร์เป็นสัตว์ที่ร่อนเก่งมาก แต่วันดีคืนดีก็พลาดเป็น เหมือนอย่างเจ้าตัวนี้ที่ชายคนหนึ่งไปพบเข้า โดยน้องอยู่ในสภาพตัวติดอยู่กับรั้วลวดหนาม ดิ้นอย่างไรก็ไม่หลุด เขาจึงช่วยแกะออกอย่างเบามือ และพยายามเช็คตามร่างกาย แต่โชคดีที่สุดท้ายแล้วน้องไม่เป็นอะไรมาก จึงพาไปปล่อย แน่ล่ะ เจ้าชูการ์ไรเดอร์ก็รีบจำเอาออกไปทันที ดูทรงแล้วคงจะหายซนไปพักใหญ่ มนุษย์อย่างเราก็สบายใจ หายห่วงไปค่ะ ช่วยนกตกน้ำด้วยมือเดียว เรียกว่าใจกล้าแบบสุดๆ กับฮีโร่หนุ่มสุดเท่คนหนึ่งที่เป็นคนดีไม่พอ แต่ตายังดีเวอร์ หลังจากเห็นว่ามีนกตัวหนึ่งกำลังจะจมน้ำ จึงรีบไปช่วย และว่ายเข้าฝั่งด้วยการถือเจ้านกเอาไว้ในมือข้างหนึ่ง ที่สำคัญ ภารกิจนี้แอบเสียวเบาๆ เพราะตรงนั้นมีสิ่งมีชีวิตตัวขาวๆว่ายอยู่ด้วย สุดท้ายก็ไม่มีอันตรายเกิดขึ้นหรอกนะคะ ทั้งคนทั้งนกสามารถขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัยค่ะ ช่วยเอาถังออกจากหัวหมี เรื่องนี้ต้องบอกว่าลุ้นระทึกแบบสุดๆเลยล่ะ เมื่อพวกเขาเหล่านี้เจอหมีตัวหนึ่งกำลังเดือดร้อน เพราะหัวเข้าไปติดอยู่ในถังเหล็ก งานนี้แกล้งตายก็ไม่ได้ ต้องช่วยสถานเดียวจ้า แต่ก็นั่นแหละ เจ้าหมีก็ดีดดิ้นสุดติ่งเหมือนกัน ทำให้การช่วยเหลือเป็นไปอย่างยากลำบาก และด้วยความร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้าน พวกเขาก็สามารถดึงถังออกจากหัวหมีได้ แต่หลังจากนั้นก็อย่างที่เห็น วงแตกเลยจ้า สล็อตตกสระ เราต่างก็รู้ดีว่าสัตว์อย่างสล็อตนั้นมักมีความ slow life เป็นพิเศษ และบางสายพันธุ์ก็ว่ายน้ำเก่งนะทุกคน แต่คาดว่าน่าจะไม่ใช่เจ้าตัวนี้แน่ๆ ไม่รู้ทำยังไง ถึงได้ร่วงตกสระเฉย บังเอิญมีหญิงสาวใจดีคนหนึ่งไปเห็นเข้า จึงอุ้มมันขึ้นมาจากน้ำ ดูสิคะ เป็นเด็กดี ทำตัวนิ่งไม่ไหวติงเลยค่ะ โดยสาวเจ้าก็ไม่ช่วยเปล่า แต่ยังพาขึ้นไปต้นไม้ตามเดิมด้วย ไม่รู้ว่าป่านนี้มันรู้ตัวหรือยังว่ามีคนช่วยแล้วน่ะ แรคคูนน้อยในผนังบ้าน หากใครได้ยินเสียงแปลกๆกุกกักกุกกักมาจากผนังบ้าน บางทีอาจจะไม่ใช่พลังงานลึกลับเสมอไปก็ได้ อย่างเช่นเจ้าของบ้านหลังนี้ ที่ลงทุนเจาะผนังบ้านพิสูจน์ความจริง ก่อนจะพบว่าในนั้นมีลูกแรคคูนน้อย ตาแป๋วแหววซะนี่ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเข้ามาได้ยังไง แต่เพื่อความปลอดภัย เลยพาเจ้าตัวน้อยทั้งหมดออกมา เพื่อส่งกลับไปยังที่อยู่ที่แท้จริงต่อไป สงสัยจะหลงบ้านนะคะเนี่ย สุนัขตกบ่อน้ำลึก ที่ไหนมีบ่อน้ำ ที่นั่นต้องมีเหตุการณ์แปลกๆเสมอ อย่างเช่นครั้งนี้ ที่ชายคนหนึ่งได้ยินเสียงโหยหวนดังมาจากบ่อน้ำร้าง ที่แรกก็นึกว่าผี แต่ดูดีๆ เอ้า นี่มันสุนัขตัวหนึ่งกำลังตะเกียกตะกายขอความช่วยเหลือจากในบ่อน้ำที่มีความลึกกว่า ยี่สิบ เมตร งานนี้คนใจดีทั้งหลายจึงระดมพลกันเข้าช่วยเหลือ ด้วยการโรยตัวลงไป พร้อมกับหย่อนอุปกรณ์เพื่อนำมันขึ้นมาจากบ่อ และนำส่งตัวให้กับสัตวแพทย์เพื่อเช็คอาการ จนกระทั่งปลอดภัยดี ดูแฮปปี้ขึ้นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ เขากวางมูสติดชิงช้า ใครเห็นเป็นต้องประหลาดใจกับสิ่งที่เห็น เนื่องจากกวางมูสตัวนี้เขาของมันไปติดอยู่กับเก้าอี้ชิงช้านะสิ และดูท่าจะติดแน่นซะด้วย ฮึม เห็นแล้วสงสารสุดๆ แต่ก็ไม่พ้นสายตาเจ้าหน้าที่ใจดีและใจกล้า ที่เข้ามาช่วยเหลือด้วยการปลดเขากวางออกจากโซ่ ลำบากน่าดูเลยล่ะ เพราะเจ้ากวางก็ดิดดิ้นซะเหลือเกิน ทำไปทำมา ในที่สุดก็หลุดออกมาได้ ก่อนที่มันจะวิ่งเข้าป่าไปอย่างรวดเร็ว สงสัยคงไม่กล้ามาเล่นที่นี่แล้วละมั้ง ช่วยนกติดสายไฟ เห็นแล้วก็หวาดเสียวแทนจริงๆ เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยกลุ่มหนึ่งในตุรกี เจอนกตัวหนึ่งสภาพห้อยต่องแต่งอยู่บนสายไฟ เนื่องจากจะงอยปากติดกับตะข่ายบนสายไฟ พวกเขาจึงช่วยกันตัดสายไฟ แล้วก็ค่อยสาวเพื่อนำตัวของมันออกจากสายไฟ แถมหลังจากช่วย เจ้าตัวแสบนี้ก็ยังงงๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นซะด้วยนะ เห็นแล้วก็อดเป็นห่วงไม่ได้จริงๆนะคะทุกคน ลูกแมวน้ำกับหินก้อนใหญ่ ขึ้นชื่อว่าลูกสัตว์ บ่อยครั้งก็อาจซุกซนจนเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้ เหมือนอย่างลูกแมวน้ำตาแป๋วตัวนี้ ไม่รู้ทำยังไง ถึงไปติดอยู่ในซอกหินและกระดึบออกมาไม่ได้ งานนี้จึงต้องถึงมือเจ้าหน้าที่ ช่วยกันค่อยๆนำตัวของมันออกมาอย่างระมัดระวัง จนสามารถช่วยลูกแมวน้ำจอมซนออกมาได้สำเร็จ สุดยอดไปเลย ใจพี่มันได้จริงๆค่ะ ส่งเต่ายักษ์กลับทะเล สงสัยจะเกิดอาการหลงทางขึ้นมา เลยทำให้เต่าทะเลตัวยักษ์ไปลอยคออยู่ในบึงแทน ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของพลเมืองดีในการส่งแขก เอ้ย ส่งเต่ากลับบ้าน เมื่อได้ฤกษ์งามยามดี ทุกคนรวมถึงเต่าตัวนี้ก็มาอยู่ตรงหาดทราย จากนั้นก็ช่วยกันดันด้านหลังของมันลงน้ำ ดูสิคะ ท่าทางจะดีใจมาก มันถึงได้รีบว่ายออกไป จนคนแทบจะหน้าขมำตามไปด้วยเลย โคอาล่าติดรั้ว บางครั้งความเจริญในยุคปัจจุบันก็อาจเกิดอันตรายขึ้นกับเพื่อนสัตว์โลกของเราได้ อย่างในคลิปนี้ หญิงสาวคนหนึ่งบังเอิญไปพบกับโคอาล่าตัวน้อย ที่ช่วงตัวของมันไปติดอยู่ในรั้วที่ขึงเอาไว้ ดูแล้วน่าสงสารเอามากๆ เธอจึงไม่รอช้านำคีมมาตัดออกทีละนิด จนเจ้าโคอาล่าหลุดออกมาจนได้ ก่อนที่เจ้าหน้าขนจะรีบโกยอ้าวสี่คูณร้อยออกไปทันที ถึงจะไม่หันมาขอบคุณ แต่แอดว่ามันก็คงซาบซึ้งใจกับชาวมนุษย์เหมือนกันละนะ นกนางนวลติดสายไฟ เรียกว่าเป็นการช่วยเหลือสัตว์ที่โคตรจะลงทุนเลยทีเดียว เมื่อพี่เจ้าหน้าที่คนนี้พบว่ามีนกนางนวลตัวหนึ่งกำลังห้อยต่องแต่งอยู่บนสายไฟ ถ้าอยู่ตรงนั้นนานอาจจะบานปลายได้ และเนื่องจากสายไฟคงจะอยู่สูงมาก งานนี้ก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปเลยสิคะ แถมช่วยได้สำเร็จด้วยนะ ใจพี่มันได้จริงๆ ขอคารวะไปเลยค่ะ ช่วยควายท้องแก่ เรียกว่าลุ้นกันเต็มที่จริงๆ กับวิดีโอหนึ่งที่เผยให้เห็นภาพของควายท้องแก่ตัวหนึ่งที่กำลังนอนหมดแรงอยู่กลางหนองน้ำ บรรดาชาวบ้านที่พบเห็นจึงรีบเข้ามาช่วย ด้วยการใช้ไม้งัดช่วงด้านหลังของมัน จนกระทั่งแม่ควายผู้น่าสงสารตัวนี้ลุกขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย แถมลูกๆในท้องก็มีสุขภาพดีกันทุกตัว ไม่มีใครเป็นอันตรายอะไร <sighs> เห็นแล้วก็โล่งใจแทนเลย
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ